คุณเอกสวัสดีครับสวัสดีครับคือเป็นชายละชายนะครับได้เจอน้องคนหนึ่งในพับนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มีอะไรกันครั้งหนึ่งแต่ว่าจะมีอะไรกันแค่ภายนอกเลยครับหลังจากนั้นก็ได้เจอกันน้อยมากครับคือมีความรู้สึกว่าเวลาที่เรารู้สึกมีความสุขเราก็จะนึกถึงอยากให้เขาอยู่ข้างอะไรอย่างนี้ครับ ระขนาะนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ความรักหรือเปล่าครับรักเนี่ยมันมีหลายแบบ,บใช่ไหมคะอย่างน้อยการที่เรารู้สึกว่าเราห่วงใย,ยใครสักคนหนึ่งหรืออยากให้ใครสักคนหนึ่งมีความสุขนะคะตรงนี้เนี่ยเราก็เรียกว่ารักได้นะคะคแต่ว่ารักเนี่ยบางทีพอเราพูดปรุมเราจะกลายเป็นรักฉันชู้สาวไปหมดเลยอะนะคะแต่ตรงนี้มันอาจจะเป็นความหวังดีก็ได้ตอนนี้บอกได้ว่าคุณเอกเนี่ยมีความรู้สึกดีดี ให้แน่ๆน,นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้จะทํำยังไงต่อไปคิดว่าความรู้สึกดีๆตรงนั้นถ้ามีแล้วมีความสุขก็มีต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มีแล้วมันทุกข์เนี่ยมันก็ต้องกลับมามองตัวเองเหมือนกันว่าเราจะยังคงทุกอย่างนี้หรือว่าเราจะปรับใจของเราว่าอขอให้เขามีความสุขและตัวเราก็มีความสุขก็ก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันะน,นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับว่า ทำอะไรแล้วมีความสุขนะคะตรงนั้นเนี่ยคิดว่าเป็นสิ่งที่สําคัญที่สุดเป็นความรู้สึกดีๆตรงนั้นเนี่ยทำให้ทุกวันของชีวิตเราเนี่ยมีความสุขน่าจะสําคัญกว่ามันสําคัญตรงไหนกับสิ่งที่ถามว่ามันใช่รักหรือไม่ใช่รัก คือมันเหมือนเบาเรากำลังติดกลับอยู่ตรงนี้ครับจริงๆคุณเอกก็คงคาดหวังอ่ะอยากจะให้ความรู้สึกดีๆนี้เขาสื่อได้แล้วก็รับรู้แล้วก็ตอบกลับมานะคะก็ยิ่งดีนะคะก็ความห่วงใยมีให้กันก็ก็ดีค่ะเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะนั้นหมอกก็คิดว่าเราสามารถที่จะห่วงใยเขาได้แต่ว่าก็อย่าลืมว่าความห่วงใยนี้ให้ไปแล้วแล้วเขามีความสุขอ่ะเขารับได้ว่าเราห่วงเขาเนี่ย ก็ดึงตรงนั้นกลับมาเป็นความสุขของเรานะคะและชีวิตเราก็เาเนินต่อไปนี่แหละค่ะคอยดูแลเขาถ้าทําให้เรามีความสุข mm hmm. และก็ขอให้โชคดีว่าถ้าสักวันหนึ่งเนี่ยน้องเขาไปไปมาไปมา,มาอาจจะเดินไปเดินมาแล้วมาชนกันพอดีจังหวะ <ๆ S 2> ชีวิตพอดีลงตัว,ต,วตอนนั้นก็คุณเอกก็จะได้ตามที่ตัวเองคาดหวังคือค,ความรู้สึกนี้จะเรียกว่าอะไรไม่สําคัญคอยู่ที่ความรู้สึกของเราตอนนี้นะครับคุณเอกครับครับผม โอเคนะครับความรู้สึกดีตอนนี้มีนะฮะดีเลยครับขอให้มีความสุขตลอดเลยนะคะครับเชิญค่ะครับผมความรักมันทําให้คนทุกเพศทุกวัยนะครับสามารถ้กระชุ้มกระช่วยได้ยิ้มแย้มได้แค่นึกถึงเขาก็มีรอยยิ้มแล้วนะครับ